สวัสดีค่ะ มาค่ะนาริ อ๋อ sweet kid แบบนี้นะคะ
เอาลงจาน
สูตรของนารินกินต้มยำก็จะประมาณเนี้ยเอาเข่าลงบ้านเฮาเลยนะคะ
สารไป
เนี่ย นี่ค่ะ นี่เหมือนเขาต้มเลย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แซ่บบ่คะแซ่บบ่
So good.
อ๋อ นะ พริกโดนกับน้ำร้อนทำให้น้องนารินอ่ะฮะอ่ะฮะเลย
Now I just made you so poor that you can't even brag
Yeah. I understand.
or boast.
No, boasting and bragging are pretty much the same thing.
Daddy, what is...
โอ้ yummy ได้เวลาเอาต้นคริสต์มาสลงแล้วนะคะ นี่คือท่อนล่างนะคะ เพราะว่าเป็น พลาสติกค่ะ นี่คือท่อนล่างส่วนน้องนาริน นะคะ ลงมือละค่ะ last one กลับมาจากบ้านแม่ยาก็เอาต้นคริสต์มาสลงมาตั้งค่ะ ได้เวลาตั้งค่ะวันนี้ Like Daddy?
Yeah.
You have fun, my dear?
Mm-hmm.
ส่วนนาริน เริ่มประดับ
We should have put it up Saturday.
นารินอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย นารินก็เอาสร้างมาห้อยเนี่ยค่ะสร้างมาได้มาจากเมืองไทยเฮานะคะ เนี่ยเป็นพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจได้มาจากเมืองไทยตลาดน้ำค่ะ ได้มาจากตลาดน้ำ
You want to go to the bathroom.
Why?
Old style.
โอเค keep working dear, keep working.
Did you have it? Did you have it?
I don't. That's even older than me. You could have grandma if you ever had.
I'm gonna keep the butt information private.
But information private.
Because it won't even hang! Okay, you can hang it up.
You hang it, dude.
นี่เลยค่ะ ผลงานเมื่อคืนนี่ ของครอบครัวแม่บ้านเนาะค่ะ ก็ได้เอาต้นคริสต์มาสลงมาตั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะกันจัดแต่งเรียบร้อยเมื่อคืนนี่หลังจากมาจากบ้านแม่ย่าค่ะ ก็พากันเอาต้นคริสต์มาสนี่ค่ะ มาลงค่ะโอ้ยบรรยากาศนอกบ้านค่ะ เบิ้งเก็บพาเบิ้งบรรยากาศนอกบ้านเนาะค่ะ เบิ้งต้นคริสต์มาสนี่ก่อนค่ะเนี่ย พากัน จัดแต่งเรียบร้อยค่ะ Morning, Daddy.
Morning.
พ่อบ้านมิกน้ำชานะคะ ก่อนเข้าออฟฟิศทำงานค่ะ ส่งน้องนารินไปเรียน What's that, Daddy?
April's bunny.
Let's see.
ตัวที่สองของน้องณลินนะคะ นี่กระต่ายดำ กระต่ายดำพอณลินเฮ็ดเองค่ะ มีเครื่องทำของเล่นค่ะ มีเครื่องทำตุ๊กตาน้อยค่ะน้องณลินไปเรียนแล้ว เอาจอดไว้นี่รอน้องณลินค่ะ โอเค Daddy go back to work เลย
Okay, bye.
Bye. บรรยากาศนอกบ้านหนาวหนาวณลินออกไปเรียนเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศโอ้ยวันนี้ครึ้มฝนมาทั้งอาทิตย์อโลดค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่รู้ว่าจะตกไปถึงไหนเนาะฝนก็เลยนะคะ บรรยากาศนอกบ้านฝนตกรินนิดๆนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยครึ้มๆประมาณนี้แหละค่ะ อาหารเที่ยงเลยค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวเฮ็ดอาหารเที่ยงนั่งกินคนเดียวเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ บรรยากาศดูจืดชื่นหลายจ้ะอาหารเที่ยงของแม่บ้านก็ง่ายๆเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ เปิดซองค่ะ เปิดซอง ต้มมาม่าสิคะ ต้มมาม่านะคะ นี่เลยค่ะ นี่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 เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ เสิร์ฟสิคะ เห็นไหม จัดเต็มค่ะ จัดเต็ม จัดเต็ม ต้มมาม่า มาค่ะ มา มาม่า
Because I put something like dumpy dump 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 dum dee dum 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 dum.
Okay. You learning?
Whoa.
Are you learning about physics?
<laughs>
Let me take this out because you probably need this paper.
Oh my god, why does this look so good?
Look at that beautiful, right, April?
I do make like bar.
Push.
This is like the portal temple.
Your mind is. That is a pretty neat temple.
Grandma already.
Look at this. Look at this.
Wow. Okay. Have fun.
Bye.
Make your list. Bye.
Mm-hmm. No problem.
Forever เนาะ
Not what?
แม่ย่ากลับบ้านไปแล้วก็เข้าครัวทำอยู่ทำกินค่ะ วันนี้จะทำต้มยำนะคะ ทำต้มยำหากุ้งหาปลาหมึกก่อนเนาะค่ะเนาะ ทำต้มยำต้มยำ ดูเครื่องก่อนว่ามีครบไหม เครื่องอะไรเนาะ อันนี้อยู่วันต้มยำ tonight ต้มยำซีฟู้ดโอเค โอเค เดี๋ยวขอเข้าครัวกันเนาะค่ะเนาะอาหารเย็นน้องณลินอยากกินต้มยำกุ้งค่ะ อากาศนอกบ้านจืนๆฝนตกทั้งวันค่ะ มาเลยค่ะ มาแบบแช่แข็งใส่กันค่ะ ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านคือเก่าละค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เครื่องต้มยำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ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 สวัสดีตอนเย็นๆนะคะเนี่ย เข้าครัวค่ะ วันนี้เข้าครัวอยู่บ้านทำต้มยำเนี่ยค่ะแม่บ้านแกะออกจากถุงมาตะกี้นี่ค่ะ เป็น ซีฟู้ดที่แช่แข็งมาค่ะ เป็นอาหารที่ แช่แข็งอะค่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะเนาะ มีของแช่แข็งให้ทำต้มยำกินก็โอเคแล้ว เสียทีค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียทีบ่มีเห็ดค่ะ บ่ได้ไป Asian Market ซื้อเห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมมาไว้ถ้าแกงเห็ด เอามาไว้ถ้าแกงต้มยำนี่ค่ะ แม่บ้านก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะรอให้น้ำเดือดค่ะ ง่ายๆสไตล์แม่บ้าน ดีค่ะที่มีตะไคร้แช่แข็ง มีใบมะกรูดที่แม่บ้านเก็บจากต้นแช่แข็งไว้เนาะค่ะตอนนี้บ่มีใบแล้วค่ะ เกลี้ยงป้อนร่อนเหลือแต่กิ่งก้านค่ะ แล้วก็มีพริกเผาสำหรับทำต้มยำของแม่บ้านค่ะ น้ำเดือดแม่บ้านก็เอาคนอซุปคนอต้มยำลงไป อุ้ยน้ำกระเด็น แล้วก็ใส่พริกนี่เนาะค่ะเนาะพริกเผา พริกเผา สำหรับทำต้มยำขาดไม่ได้ค่ะแม่บ้านทำต้มยำน้ำ ใสเด้อค่ะเด้อบ่ได้ทำต้มยำน้ำข้นแม่บ้านบ่มักต้มยำน้ำข้นค่ะ แม่บ้านจะใส่ลงไป ช้อนหนึ่งค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย สำหรับพริกเผาเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มักพริกค่ะ นี่เลยค่ะณลิน มักหลายค่ะต้มยำนางสดน้ำกู้กู้เลยทีเดียวค่ะ What you looking for lovely? ณลินเขาไปหา snack อาหารเย็น ใส่ตะไคร้ เครื่องต้มยำของแม่บ้าน ใบมะกรูดตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ
มาเรียบร้อย
เวลาน้ำเดือดแรงๆค่อยเอาลงไปค่ะ เพราะว่าเพิ่นสุกเร็วค่ะ เริ่มหอมแล้ว นี่ค่ะน้ำต้มยำของเราค่ะ เสียที่บ่มีเห็ดคือว่านั่นล่ะค่ะ บ่มีเห็ดบ่มีเห็ดกะยังว่า กะยังว่า เอาอันนี้ลงไปเลยค่ะ ซีฟู้ดของเขาลงไปเลยค่ะ ระวังกันแล้วกัน เดี๋ยวน้ำกระเด็นเนี่ยค่ะ ลงไปเลย เรียบร้อย โอ้ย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  จะพึ่งคน จะพึ่งคนเพิ่นเนาะ เห็ด เห็ด เห็ดบ่มี มามีมิกต้มยำกูดบ่ลูก มามีเห็ดต้มยำกูดบ่ น่าลูกสาวหล่าของอีแม่ มักคักอาหารต้มยำ อุ้ย รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะค่ะนะ เพราะว่าซีฟู้ดเพิ่นสุกเร็วค่ะ นารินอยากชิมค่ะ นารินอยากชิม
Can I smell it?
Smell good? What do you think? Wow, ถูกต้องต้มยำอนาถาเห็ดของเฮาได้ค่ะ อนาถาเห็ดค่ะ เห็ดค่ะ เนี่ยได้ค่ะ เห็นไหมต้มยำเรียบร้อยนะคะ แม่บ้านก็จะเสิร์ฟเลยค่ะ ตักเสิร์ฟคนละถ้วยสองถ้วยก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ถ้าชอบก็เติมค่ะ
Really?
เสิร์ฟให้น้องณลินก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าณลินโซยเลยค่ะบ่รอใครเลยค่ะ นี่ต้องเอาลงจานแบบนี้นะคะ สูตรของณลินกินต้มยำก็จะประมาณเนี้ยเอาเข่าลงไปโคเลกับน้ำซุปค่ะ นะคะ ฝรั่งน้อยกินแบบอีสานบ้านเฮาเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่เหมือนข้าวต้มเลย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แซ่บบ่คะแซ่บบ่
So good.
นะ พริกโดนกับน้ำร้อนทำให้น้องณลินอ่ะฮะอ่ะฮะเลย อู้
I just spilled my food clams. What?
กินอาหารเย็นเรียบร้อยน้องณลินก็แน่ประมาณเนี้ยค่ะ นะ
Can you make an M&M milkshake? A milkshake with M&M's?
No.
Why? Can you make a Fanta milkshake?
No.
Frozen Fanta milkshake? A violin milkshake?
Uh-huh.
I'm joking. <laughs> That is a joke. Did you hear what I said? I said a P word. Poop.
อ๋อ sweet kid darling, sweet kid, bye.